แฟนๆใจหาย เผยสาเหตุลิซ่าblackpink ไม่ต่อสัญญากับ AIS หลังร่วมงาน 3 ปี AIS เปิดเผยว่า ได้มีการยื่นข้อเสนอ เพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ไปประมาณ 3-4 เดือนก่อนหน้านี้ เพื่อให้ทางต้นสังกัดของสาวลิซ่าพิจารณา ล่าสุดได้รับการแจ้งยืนยันกลับมา ปฏิเสธ การต่อสัญญาฉบับใหม่เนื่องจากมีดีลใหม่กับรายใหญ่ ซึ่งในทางธุรกิจถือว่ามี Conflict of Interest กับแบรนด์ AIS จึงไม่สามารถรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ AIS ต่อไปได้ เรื่องนี้ผู้บริหาร AIS บอกว่าทาง AIS ร่วมงานกับลิซ่ามา 3 ปี ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนคลับของลิซ่าblackpink และผู้ใช้บริการ AIS ดังนั้น AIS ต้องการให้ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ต่อไป แต่เมื่อต้นสังกัดของลิซ่าแจ้งยืนยันมาแบบนี้ ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจ ทั้งนี้ หากพิจารณาจากดีลใหม่ของสาวลิซ่าซึ่งเป็นรายใหญ่ ที่มี Conflict of Interest หรือพูดง่ายๆ คือ เป็นคู่แข่งในทางธุรกิจกับ AIS ซึ่งในตลาดก็มีอยู่ไม่กี่แบรนด์ ที่หลายคนอาจจะพอคาดเดาได้ ซึ่งอาจจะเป็นคู่แข่งในตลาด หรืออาจจะเป็นบริษัทแม่ที่ใหญ่กว่านั้น